นี่เรากำลังยืนต่อแถวนะคะ ค่ะจะ roast dinner เอ่อ roast beef กัน roast dinner โอ้ ว้าว น่าสนใจมาก ดูคนขายซะก่อนหุ่น อ๋อ ดูชีสด้วย แรมสุดๆ มาดูดูเขาย่างชีสดิ โหย สุดยอดเลยอ่ะ
Cheese. What do you think? Cheese, I get cheese, not butter.
ตรงนู้นก็มีผัดนะคะ แบบผัดแล้ว กำลังใส่กล่อง